คุณผู้ชมคะสำหรับการเดินหน้าแล้วก็ยึดคืนพื้นที่ที่เคยเป็นอธิปไตยของไทยมาได้กองทัพยืนยันนะคะปฏิบัติการของไทยเราเนี่ยมีการเข้ายึดพื้นที่ก่อนหยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเป็นพื้นที่ของไทยทั้งหมดนะที่ก่อนหน้านี้กัมพูชาเขาเข้ามายึดครองศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาชี้แจงต่อรายงานข่าวของสื่อมวลชนต่างประเทศบางสำนักที่ระบุบอกว่าไทยเนี่ยใช้กำลังยึดดินแดนกัมพูชาห้ามชาวกัมพูชากลับบ้านซึ่งต้องบอกว่าถ้อยคำดังกล่าวมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงมันไม่ตรงกับสถานะทางกฎหมายของพื้นที่เพราะยืนยันได้นะคะว่าการปฏิบัติของไทยเราเกิดขึ้นภายในอาณาเขตของประเทศไทยและในพื้นที่ใกล้บริเวณที่มีข้ออ้างสิทธิทับซ้อนอยู่ระหว่างกระบวนการตามกลไกทวิภาคีและกฎหมายระหว่างประเทศแต่ไม่ใช่การรุกรานหรือว่าการยึดครองดินแดนของรัฐอื่นที่ไทยดำเนินการเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ป้องกันการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนควบคุมสถานการณ์และลดระดับความตึงเครียดเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งขยายตัวค่ะ
คือเรายึดหลักตามกฎบัตรสหประชาชาติอยู่แล้วผู้ชม สรุปก็คือเราเราทำตามหลักสากลนี่คือแผ่นดินของเรา เราไม่ได้ไปรุกคืบลุกราน ยึดดินแดนของกัมพูชามาเป็นของเรา นี่คือดินแดนของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ทางกองทัพเรือครับพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ โฆษกกองทัพเรือได้พูดถึงสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ทางทะเลจังหวัดตราด และอาณาเขตทางทะเลของไทยกลับสู่ภาวะปกติแล้วครับ เรือประมงทุกลำสามารถออกเรือทำประมงได้ตามปกติในพื้นที่จังหวัดตราด และอาณาเขตทางทะเลของประเทศไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วกองทัพเรือก็ยังคงปฏิบัติภารกิจในการรักษาอธิปไตย คุ้มครองความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนครับ
รวมถึงการดูแลการประกอบอาชีพประมงโดยสุจริตอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าประสบเหตุฉุกเฉินทางทะเล หรือว่าพบการกระทำที่เข้าข่ายการรุกล้ำอาณาเขตอธิปไตยทางทะเลของไทย แจ้งสายด่วนกองทัพเรือได้เลยคุณผู้ชม ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอ หนึ่งหกเก้าหก นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ